โอ้ขอกราบสวัสดีครับอยู่กับผมเองนะหมายวิวโอเค จากนี้เราจะมาเล่น map Murder Mystery 2 นะครับ
ตามมาดิ
ซึ่งวันนี้เราก็มาพร้อมกับแขกรับเชิญสุดมากมายที่จะรอคอยมาฆ่ากูยังไงได้งั้น ซึ่งวันนี้ผมก็ย้ายรหัสมารหัสเก่าผมนะครับในการเล่น
ไม่โดนแบนไม่แต่อย่าง
ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพร้อมกับแขกรับเชิญสุดมากมาย เค
กูรู้
ซึ่งแขกรับเชิญมากมายเหล่านี้ก็เป็นแขกที่ทำช่อง YouTube เหมือนกัน ก็ไม่ได้สมาคมคนไม่ดังแหละ สมาคมช่องไม่ดัง แต่ว่าก็ยังมาทำคลิป collab กันได้เนาะไอ้เหี้ย
ไอชิจอยมาเนี่ย
เกมมันเริ่มแล้ว คนที่เพิ่งเข้ามาเขาไม่เล่นได้เว้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์
ถ้าใครเป็นห้ามบอกนะ ใครเป็นห้ามบอกนะใคร
เออ
บอกมา
เราอยู่ทีมไอ้พึกเราไม่ฆ่าพึก
เอ๊ะ
พวกเราเล่นเปลี่ยนเราเล่นแบบนี้
โอ้ตอนนี้ฆาตกรมันเต้นงง
เออจำได้ กูมีของอีเวนต์นี่หว่า กูไม่มีของวันฮาโลวีนกับปืนฮาโลวีนนี่หว่าไอ้เหี้ย skin ฮาโลวีน กูมี skin ฮาโลวีนนี่หว่า
ดูหน่อย มันดูตรงไหน skin
มันอยู่ตรงมันอยู่แถวซ้ายซ้ายอ่ะ มันจะมีเป็นกล่องไม้อันหนึ่งอะโง่ๆอันหนึ่งอ่ะโง่ๆอันหนึ่ง
เอ้ยทำไมไอ้นี่มันแยกร่างได้วะเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เต้เต้มึงเป็นฆาตกรใช่ไหมเนี่ย กูแยกร่างได้ไอ้สัตว์กูมีสองร่างไอ้ตอนเนี้ย
แยกดิ
ซึ่งกูต้องฆ่าตัวจริงคือถ้าเราต้อง เอ้ย ไอ้พึก ไอ้พึก กูสามารถถ้าร่างไหนกูตายก่อนร่างนั้นก็จะเป็นสิ่งอยู่ร่างแรกอีกทีหนึ่งใช่กูพูดเล่นแหละสัตว์แต่กูก็จะกดปุ่ม The Continue นิ้วกดแจ้งปิดประตูซะไอ้พวกเหี้ยปิดประตูปิดประตูขังปิดประตูขัง กดปุ่มฉุกเฉินเพื่อปิดประตู ใช่ปิดประตูโง่ๆแค่นั้น
กูถามว่ามันทำสองร่างยังไง
มันก็ใช้เครื่องที่มันใช้ไอ้เครื่องวัคซีนไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไอ้เครื่องห้องแบบอะไรก็ไม่รู้อะมันคือห้อง
เครื่องไหน
เนี่ยไอ้เครื่องตรงกลางที่มึงเดินเนี่ย มันมีห้องอันนี้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมึงเข้าไปในเนี้ยแล้วก็กดแต่ว่าตอนนี้กูเพอถ้ากูใช้การแยกร่างอันนี้แล้ว มึงก็ไม่สามารถใช้ต่อได้เพราะฉะนั้นโอเคโอเค
ยังอยู่แค่มึงไก่ปึ๊กนะในเกมยังแค่มึงไก่ปึ๊ก
แล้วมึงก็ด้วยใช่ไหม
ไม่มี ไม่ได้อยู่ในเกม
เอาอะ
มึงรู้แล้วใช่ไหมว่าใครเป็น
ยิงขู่นะกูยิงขู่นะคือมึงเป็น
เริ่มนี้เมื่อไหร่จะเริ่ม
ไม่เกมเริ่มแล้วเนี่ยแค่พวกกูกำลังจะหาฆาตกรตัวจริง
ได้ด้วย
เอ้ยเอ้ยพึกไอ้พึกไอ้พึก ไอ้พึก กูไม่ตูดเอือกกูเตะ นอนจมกองเลือดไปเลยกู แค่นี้กูก็ผ่านไป3 นาทีแล้วไอ้เหี้ยถ้ามันแบบให้ทุกคนมาเล่นเลยอ่ะคลิป
ตึงเกินพึกตึงเกิน
พึกไม่ได้ตึงหรอกไอ้เหี้ยกูนี่แหละกากลงไอ้สัตว์กูกากลงไอ้ยึด เออไปแบกดิ
มันไม่ตั้ง5 6 พึกพวกเราอยากโกหกกันนะพึกพวกเราเป็นทีมกัน
เอ้ยเล่น map ไอ้เล่น map ตรงกลางดีกว่าไอ้ map
ห้ามบอก
คอเลไอ้ map ตึกอะเล่น map ตึกดีกว่ามันสนุกกว่านะ
ตอนนี้
มีที่แอบเยอะไอ้ map ตึกอะเอ้ยไอ้ map นี้ก็มีที่แอบโคตรเยอะเลยไอ้สัตว์
เรื่องนี้นะ
เออ map เออจำได้มันมีมา map ที่มันจะมี
ก่อน
ทีมกันพึกพูดเลยเลยอย่าฆ่าเลย
ห้องลับอยู่อะมันมีบาง ทุกคนใครเป็นฆาตกรห้ามบอกและห้ามเป็นอะไรห้ามบอกทั้งสิ้นถ้าคนไหนไว้ใจได้ก็สามารถบอกได้แต่ถ้าคนไหนไว้ใจไม่ได้มึงไม่ต้องบอก
ถ้าใครที่ผ่านต่อมานั่นแหละครับอย่าดู
ไม่หรือเราจะขู่มันก็ได้ใช้วิธีขู่ยังไงก็ได้ให้มันบอกว่ามันเป็นใคร
ชีสอยู่ไหนเหรอ
ท่านแน่มีใครอยู่ในคุกเหรอเราอะ
เฮ้ย
ชอบอยู่ในคุกเหรอเราอะ
กูไม่ไว้ใจอีกแล้วอ่ะได้ยินเสียงนี้กูเริ่มไม่ไว้ใจแล้ว
ใครมันเข้าไปในท่อเฮ้ยมีคนไปเดียวเคาน์เตอร์มันมีคนเข้าไปในท่อ เข้าไปในท่อ ไอ้เหี้ย map โคตรส้นตีนเลย
แบบนี้เราไม่ได้ดีกว่าไหมอะ
map โคตรส้นตีนเลยสัตว์
สวัสดีครับคุณสวัสดี
มึงพูดแบบนี้มึงเป็นฆาตกรใช่ไหม
สวัสดีครับคุณ
กูไม่เชื่อ
เพื่อนกันได้
มึงมันพูดหลอกลวงมึงเป็นคนทรยศอย่ามาหลอกกู อย่ามาหลอกกู
อย่า
สวัสดีเต้นสวัสดี
เอาคุยกันได้ อย่า ใครเป็นฆาตกร
เสียง
ไม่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 ได้เป็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่านะเฮ้ย
โอ้ยเสียงมีดแทงอยู่ข้างๆกูเลยไอ้เหี้ย
ฮะ
มีใครแทงวะแทงอยู่ข้างๆห้องกูเลยไอ้เหี้ยเหี้ย
ไอคนที่ฆ่ากูอะได้นะ
โอ้แม่งแทงอยู่ข้างห้องข้างๆกูเลยไอ้สัตว์กู
ไปตายแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ใครมาเต้นเต้นใครอะใครเป็นเมื่อกี้อยู่ๆกูตาย
กูไม่รู้ไหมล่ะไอ้เหี้ยกูยังกู
เออ
ก็เดินหนีมึงอะแหละกูสงสัยมึงอะแล้วมึงก็ตายอะอี เออ แล้วกูเสือกเดินไปมึงเสือกตายห้องข้างๆกูแล้วมึงเสือก
มีปืนด้วยนะประเด็น กูมีปืนครับ
อ่ะ
ประเด็น
ชิบ เดี๋ยวกูเดินทางกลับเดี๋ยวกูเดินกลับไปทางเดิมแป๊บนึงเดินกลับไปห้องเดิมเดินกลับห้อง
พอดี เป็นเพื่อนกัน บึกรู้ๆกันอยู่นะบึกเนาะแบบรู้ๆแบบจึกๆเลยอะบึกเนาะจึกๆเลยเนาะบึกเนาะ
จึกๆไปถึงมึงตายกันใช่ไหม
ที่ไปพึกนะพึกอย่า
โอ้ไอ้เหี้ยเหี้ยเห็นศพไอ้พึ่งกับไอ้เหี้ยนั่นแหละไอ้สองกูตาย โอ้โหดูมันใช้ trick โอ้ trick มันโคตรน่าส้นตีนหมาไม่แดก
ไอชิวเป็นแน่เลยชิวเป็นแน่เลยชิวเป็นแน่เลย
trick แม่งโคตรส้นตีนหมาไม่แดกเลยไอ้ที่นี่แม่งเป็นคนที่ชอบตอแหลมากพูดมากเลยเดี๋ยวใบให้เป็นคนตอแหล
โดนจึกจึกกันโดนจึกจึกกัน
เป็นคนตอแหล ไอ้นี่เดี๋ยวบอกให้บอกใบให้เป็นคนที่ชอบด่า เป็นคนที่ชอบด่าคนอื่นไปมั่ว
อ๋อไอชิวไงไอชิวอ่ะชอบด่า
ไม่ใช่ ไอชิวมันพูดน้อย โหเลยไอชินมึงไปนอนในคุกเนี่ยนะมึงไปแอบในคุกนี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงหยุดดิเขาพูดอย่าพูดอย่าพูด
อ๋อ ไอ้เหี้ยชิวโคตรน่าเกลียดเลยสัตว์มึงไปแอบที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะแม่งโคตรแคบเลย ส่วนไอ้เหี้ยมึงมันเดินเฝ้าแอบอ่ะไอ้นี่ก็แอบเดินเฝ้าแอบอีกคนนึงก็แม่งไปอยู่ในนั่งอยู่คนนึงก็อยู่ตรงนี้
ไอ้พึ่งหาย ไอ้พึ่งเอ้าไอ้พึ่งหาย
ก็
ไอ้พึ่งเน็ตหลุดเหรอ
ไม่นะไอ้เพิ่งมันเน็ตไม่หลุดเน็ตหลุดจริงด้วย เน็ตหลุดจริงด้วย
เน็ตหลุด
ความจริงถ้าทุกคนมาพร้อมกันก็จะมีประมาณ7คนอ่ะ 6.7 คนเนี่ยแหละ โอ้โหดูไอ้ไม่แทงก็ ไอชิวมึงหนีไปเลยมึงหนีไปห้องไอชิว
เฮ้ยตื่น แทงกูทำไมวะ
ไอชิวมึงหนีไปห้องมึงซ่อมรถเลยไปเอาปืนมายิงกัน เนี่ยทิ้ง
โอ้สภาพ
ไอชิวมึงอย่าแอบมึงอย่าแอบในส้วมมึง
แล้วดูมันเลยตื้นแทงกูทำไมวะเฮ้ย
ไอเหี้ย
แทงคนแรกเลย
ไอ
จะเป็นอะไร ดูเฮียเลยล่ะ
ฝาแฝดฆ่ากันดิ
ไม่ได้เพื่อน
ไอชิวมึงจะแอบในห้องน้ำมาเขืออะไรครับไอชิวมึงแอบตรงห้องน้ำมาเขืออะไรแอบตรงห้องน้ำแล้วมึงก็ไม่เหยียบเก็บปืนอะ
คือไปด้วยกันหมดเลย ถ้าไม่เป็นเพื่อนกันไม่ได้ว่าเลยนะ
ห้องแลบดีกว่าเล่นแบบห้องแลบเหมือนเดิม
นี่เป็นเพื่อนกันเลย
จะได้ทดลองให้ทำให้ทุกคนได้แยกร่างเนี่ยทำให้กูคนหนึ่งให้คนคนหนึ่งแยกร่างหรือให้คนหนึ่งกลายเป็นแบบกลายเป็นฝุ่นไปเลยให้คนหนึ่งกลายเป็นฝุ่น
คุยกันได้ ต้องเลยไม่ต้องเลยจะเป็นทีมแบบ เลยได้
ไอ้พึ่งไม่เล่นเนาะ
แบบหมอมันก็น่าสนใจนะ
เรากับไอชิว
อ้าวแล้วกู
ได้กับเรา
แล้วกูอ่ะ
แน่
งั้นกูกับมึงแล้วกันงั้นกูกับมึงแล้วกัน
โอ้ yes baby โอ้ yes baby บอกผมทีครับพระเจ้ามันเกิดอะไรขึ้น
อ่า
อีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้องแลบอยู่นะเฮ้ยนี่ไง
อ่าใจเย็น
แท่ง
เฮ้ยไอ้ แกแบบ นี่เราคุยกันได้
สแกนดิสแกนดิสแกนดิ
แดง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  กูกำลังสกัดเซลล์ตัวกูอยู่กำลังสกัดเซลล์ตัวกูอยู่ทำให้กูกลายพันธุ์ใช่กูกำลังทำให้ตัวเองกลายพันธุ์
ไอ้ที่สแกนวะ
โอ้ yes baby โอ้ yes baby
อ๋อ
เฮ้ยห้องสแกนอยู่ไหนห้องสแกนอยู่ไหนห้องสแกนอยู่ไหน
ฮัลโหลจิวสวัสดีจิวสวัสดีจิวไปไหนจิว
ไหน
ห้องสแกนอยู่ไหนทุกคนกูจะสแกนมากกูเป็นอีพอต ไอ้ไตเติ้ลกูรู้นะว่ามึงนึกอะไรอยู่พี่เลนะไอ้ไตเติ้ลเพราะฉะนั้นอยู่กับการฆ่ามึง
อะไรแล้ว
จิวไอจิวเป็นไอจิว
ได้เราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่เป็น
ไม่
ไม่ได้เป็น
เครื่องสแกนบอกไอชิวเป็นอ่ะ
ไหนไอชิวมึงความมั่นใจมึงลองเข้าไปห้องสแกนเข้าไปที่สแกนไอชิวกูขู่มึงนะ เข้าไป
เฮ้ย
กูจะเช็ค
เต้น
เอาอะไรล่ะ
อยากได้
เป็นตัวได้ไง
โอ้ย มันสแกนได้เป็นฆาตกรจริงๆมันเป็นฆาตกรจริงๆมันสแกนได้ฆาตกรจริงๆไอ้มันสแกนได้ฆาตกรจริงๆหนีมันแล้วหนีมันแล้ว ใครก็ได้
ไอ้ข้าวปุ้น
กูส
ไอ้ข้าวปุ้นไอ้ข้าวปุ้น
ฮะ อะไร
ไอ้เหี้ยข้าวปุ้นไอ้ข้าวปุ้นตามกูมาทำไม ข้าวปุ้น
กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
อะไร เราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็น
อืม
ระวังนะระวัง
อะไร
แม่ นารูโตะแลกเงาพลังเนี่ย
ระวัง
yes baby oh yes
อะไรเราไม่ได้เป็นจริง
เฮ้ย
หนีแม่งกูว่าหนีกูว่าหนี
ตอนนี้ในเซิร์ฟมี6คนตอนนี้ในเซิร์ฟมี6คนนะครับผม โอเคจังหวะนี้นะครับผมศึกมวยไทยนะครับไม่ใช่มวยไทยด้วยซ้ำไอ้เหี้ยสัตว์เป็นสารแหน่คลิปนี้กูตัดต่อไอ้เหี้ยแน่ๆคลิปนี้กูตัดต่อไอ้เหี้ยแน่นอน
ไม่ได้เป็นเราบอกแล้วเราไม่
ไม่อะคลิปนี้กูไม่ตัดต่อหรอกไอ้สัตว์คลิปนี้กูไม่ตัดต่อหรอก <laughs> กูขี้เกียจ <laughs> น่าจะไม่ได้ยินเสียงกูแน่นอน
ได้เลยได้
โอ้โหชัดเจนชัดเจ๋วเลยครับผมจังหวะนี้
เราไม่ได้เป็นจริง
เครื่อง dispenser กู เฮ้ยร่างแยกกูยังอยู่ร่างแรกร่างย่างร่างตัวร่างปลอมกูยังอยู่มันปีนบันไดด้วยไอ้สัตว์
ไม่ได้เป็น
เฮ้ยใครก็ได้ฆ่าร่างปลอมกูดิ
น่าจะตายเลย
ไอ้เนี่ยคนใหม่มาอีกแล้วไออาจารย์โกโจมาอีกแล้วอาจารย์โกโจมาแล้วอาจารย์โกโจเรามาแล้วอาจารย์โกโจซาโตรุเรามาแล้ว เนี่ยอาจารย์โกซาโตรุอาจารย์โกโจซาโตรุ
คิว
อาจารย์เติ้ล speedrunner อาจารย์เติ้ลกำลัง speedrun อยู่อาจารย์เติ้ลกำลัง speedrun อีโมเตอร์ เอ้ยเดี๋ยวขอจบคลิปแล้วก่อนเดี๋ยวขอจบคลิปก่อนเดี๋ยวขอจบคลิปหน่อยขอจบคลิปสักหน่อยแล้วกัน แล้วก็ขอกับคุณเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ